ทหารไทยไม่ถอย แม่ทัพภาคที่ สอง ลั่น GBC ไม่เกี่ยว ดินแดนเราใครก็แตะไม่ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ แล้วก็เป็นประเด็นที่สร้างความกังวลใจอยู่พอสมควรเลยครับ นั่นก็คือสถานการณ์ชายแดนของเราที่เชื่อมโยงกับการประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่มีกำหนดจะเริ่มขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งฝ่ายทหารและประชาชนต่างก็จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ หลายคนก็ลุ้นนะคะว่าการประชุมครั้งนี้จะช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆ ที่เราเผชิญอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน จะนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาสถานการณ์มันก็มีความละเอียดอ่อนมาตลอดใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เองทางพลโทบุญสินภาคกลาง ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับ แล้วท่านก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ชายแดนทั้งหมด ท่านได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับ ท่านบอกว่าเรื่องของผลลัพธ์จากการประชุม GBC เนี่ย มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ผู้นำของทั้งสองประเทศจะมาตกลงกันว่าจะมาเจอกันตรงจุดไหน หรือจะหาข้อสรุปกันได้อย่างไร
แสดงว่าก็ยังต้องรอดูกันต่อไปว่าข้อตกลงจะออกมาในรูปแบบไหน ยังไงก็ตามสถานการณ์มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่พอสมควรเลยสิคะ
ใช่ครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ท่านแม่ทัพย้ำอย่างหนักแน่นเลยครับ คือเรื่องของการถอนกำลังทหาร ท่านบอกเลยว่าในมุมมองของคนที่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยแบบท่านเนี่ย กองทัพไม่มีทางถอย และจะไม่มีการถอนกำลังอย่างแน่นอนครับ เหตุผลก็เพราะว่าทหารของเราได้ปักหลักตั้งฐานและตรึงกำลังอยู่ในดินแดนของเราเอง ซึ่งท่านย้ำว่านี่คือพื้นที่อธิปไตยของเรา ใครจะว่ายังไงท่านก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น แต่ที่สำคัญคือท่านมั่นใจว่าทหารเราจะไม่ถอยและไม่ถอนกำลัง
อันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากเลยนะคะว่า ทหารของเรายังคงยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่ ไม่ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไร ก็จะไม่กระทบต่อการรักษาพื้นที่ของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านแม่ทัพเองก็หวังว่าการประชุม GBC ครั้งนี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้น แล้วก็หวังว่าจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันที่ดีที่สุดได้ แต่ท่านก็ยอมรับว่าหลายฝ่ายก็มีความกังวลกันมากว่า ถ้าหลังวันที่ เจ็ด สิงหาคมไปแล้วเนี่ยสรุปว่าผลการเจรจามันออกมาไม่เป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย สถานการณ์อาจจะกลับมาตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งท่านก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของผู้นำทั้งสองประเทศนั่นแหละครับว่าจะยืนยันจะไม่ยอมหรือจะเจอกันครึ่งทาง หรือจะยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันได้แค่ไหน ซึ่งตอนนี้ก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ครับ ต้องรอดูหน้างานกันไปก่อน
ฟังดูแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าความตึงเครียดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าข้อตกลงไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
ทีนี้นอกจากประเด็นเรื่องการประชุม GBC และการไม่ถอนกำลังทหารแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับที่ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีท่านได้ออกมาให้สัมภาษณ์และชี้แจงเมื่อเร็วๆนี้ครับคือเรื่องของข่าวปลอมหรือที่เรียกว่า Fake News ที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องจากฝั่งกัมพูชา
ข่าวปลอมนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ เพราะมันสร้างความสับสนและอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดที่อันตรายได้เลยค่ะ แล้วข่าวปลอมที่ว่านี้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนเนี่ยแหละครับพลตรีวินไทยท่านบอกว่าทั้งฝั่งกระทรวงกลาโหมของเราเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการเรื่องการประชุม GBC อยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งกัมพูชาก็ยังคงปล่อยข่าวปลอมโจมตีประเทศไทยอย่างต่อเนื่องท่านก็เลยอยากให้คนไทยทุกคนพิจารณาข่าวให้ถี่ถ้วนเพราะลักษณะการปล่อยข่าวแบบนี้เนี่ยทางกัมพูชาพยายามที่จะปกป้องตัวเองและต้องการที่จะทำให้ฝ่ายไทยเราอะตื่นตระหนกเพื่อให้เกิดความเสียหายทางการไทยเองก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะแถลงข่าวชี้แจงว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริง
แสดงว่าข่าวพวกนี้มีเจตนาแอบแฝงที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนให้ฝั่งเราใช่ไหมคะ แล้วข่าวปลอมพวกนี้มันมีเนื้อหาประมาณไหนบ้างคะที่ทำให้คนตื่นตระหนกกันได้ขนาดนั้น
ที่เป็นประเด็นใหญ่เลยเมื่อคืนนี้ที่อลหม่านกันมากๆเลยนะครับก็คือมีการรายงานข่าวจากสิ่งที่ทั้งผู้สื่อข่าวในแหล่งข้อมูลเราเรียกว่าสำนักข่าว Fake News คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอธิบายว่าสำนักข่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้ชื่อว่า Fake News ตรงๆแบบนั้นนะครับแต่ด้วยลักษณะของข่าวที่ออกมาเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจว่าสำนักข่าวนี้ผลิตข่าวปลอมจริงๆ
อ๋อ คือข่าวที่ออกมามันดูเป็นข่าวปลอมจนคนเข้าใจว่าชื่อสำนักข่าวก็คือ fake news ไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับและเนื้อหาของข่าวปลอมพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้หลอกแค่คนไทยเท่านั้นนะครับมันหลอกแม้กระทั่งคนกัมพูชาด้วยกันเองโดยเฉพาะชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชัยกับจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาเนี่ยแตกตื่นอพยพกันเลยครับ
ตื่นตระหนกจนต้องอพยพเลยเหรอคะ แย่จังเลย แล้วข่าวปลอมมันบอกว่าอะไรล่ะคะ ที่ทำให้ชาวบ้านต้องอพยพกันขนาดนั้น
ข่าวปลอมที่ว่านี้มันรายงานว่าฝั่งไทยได้ประกาศให้ชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์กับศรีสะเกษของไทยอพยพออกจากพื้นที่เป็นการด่วนเพราะทหารไทยเตรียมจะเปิดศึกโจมตีถล่มฝั่งกัมพูชาอีกรอบเพราะข่าวนี้ออกไปเท่านั้นแหละครับชาวบ้านฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยกับพระวิหารของกัมพูชาก็แตกตื่นกันเก็บข้าวของและก็ทยอยอพยพออกจากชุมชนออกจากบ้านของตัวเองกันวุ่นวายไปหมดเลยครับซึ่งแหล่งข้อมูลของเราย้ำชัดเจนว่านี่คือข่าวปลอมทั้งหมด
เป็นการสร้างสถานการณ์ให้คนเข้าใจผิดและตื่นตกใจโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ฟังแล้วก็น่าเห็นใจชาวบ้านที่ต้องเป็นตกเหยื่อของข่าวปลอมพวกนี้มากเลยค่ะ แล้วทางการไทยเราชี้แจงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ทางการไทยเรายืนยันชัดเจนครับว่ามีสองประเด็นหลักๆที่ไม่เป็นความจริงเลย หนึ่ง เราไม่มีการประกาศอพยพชาวสุรินทร์กับศรีสะเกษเพิ่มเติมแต่อย่างใด สอง เราไม่มีแนวคิดเรื่องการโจมตีฝ่ายกัมพูชาเลยพลตรีวินไทยท่านย้ำว่าที่ผ่านมาเรายึดมั่นตามข้อตกลงระหว่างประเทศมาโดยตลอดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ฝ่ายกัมพูชาตั้งหากที่เคยเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีเราก่อน และแม้จะมีการตกลงหยุดยิงกันไปแล้ว กัมพูชาก็ยังคงเปิดฉากโจมตีไทยต่อ ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจน ท่านย้ำว่าประเทศไทยเราไม่ใช่คนแบบนั้น คือไม่ใช่ฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลง
ก็แสดงว่าเป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อใส่ร้ายเราอย่างชัดเจนเลยสินะคะ
ใช่ครับ และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาของเราที่ช่วยแปลข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามีการบรรยายในคลิปที่ชาวกัมพูชาถ่ายกันเองว่า มีรถยิงระเบิด เคลื่อนเข้ามาในเมืองของพวกเขา แล้วก็เตรียมจะยิงถล่มจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการพยายามใส่ร้ายฝั่งเรานั่นแหละครับว่าเราจะฝ่าฝืนโจมตีเขาอีกแล้ว และพวกเขาก็ทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ
น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ ที่ข่าวปลอมถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความปั่นป่วนและใส่ร้ายกันขนาดนี้ แล้วคนไทยเราควรจะรับมือกับข่าวสารพวกนี้ยังไงดีคะ
ทางพลตรีวินไทย ท่านก็เน้นย้ำไหมครับว่าข้อมูลข่าวสารจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยเราต้องพิสูจน์ความน่าเชื่อถือให้ดี บางครั้งมันอาจจะมีนัยยะอื่นแอบแฝงอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสับสน หรือต้องการทำให้ฝ่ายไทยเราตื่นตระหนก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้สติและวิจารณญาณให้มากๆ ถ้าอันไหนไม่จริง ทางการไทยเราก็จะพยายามออกมาชี้แจงทันทีเลยว่าไม่จริง ไม่ใช่เรื่องจริง
สรุปคือต้องหนักแน่นและเชื่อมั่นในข้อมูลที่มาจากทางการเราเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนอีกฝ่ายพยายามทุกทางที่จะสร้างความสับสน
ถูกต้องเลยครับ บทสรุปก็คือสถานการณ์ชายแดนของเรากับการประชุม GBC ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือ การยืนยันอย่างหนักแน่นจากแม่ทัพภาคที่ สองพลโทบุญสินภาคกลาง ว่าทหารเราจะไม่ถอยและจะไม่ถอนกำลัง เพราะเรายืนอยู่บนผืนแผ่นดินที่เป็นอธิปไตยของเรา และในขณะเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังข่าวสาร โดยเฉพาะข่าวปลอมที่พยายามสร้างความสับสน และสร้างความตื่นตระหนกให้กับทั้งสองฝ่าย ซึ่งทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี ก็ได้ชี้แจง และขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสารอย่างยิ่ง เราต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริง และเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ของเราครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนด้วยที่จะต้องช่วยกันตรวจสอบข้อมูล ก่อนจะเชื่อหรือแชร์อะไรออกไป เพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของคนที่ต้องการสร้างความปั่นป่วนนะคะ
ใช่เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของสถานการณ์ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังได้วันนี้ครับ
ก่อนจากจะวันนี้ถ้าเห็นว่าข้อมูลที่เรานำเสนอเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในครั้งต่อไปครับ วันนี้เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ